จากเว็บตูนที่มียอดเข้าชมกว่า หกจุดหก ร้อยล้านทั่วโลก
วันนี้นักเขียนจากคุณแม่วัยใสกลับมาอีกครั้ง เย้
วันนี้พวกเราสองคนก็เลยมารีวิวเรื่องใหม่ของเขา น้องส้มสมหวังนั่นเองค่ะ
น้องส้มป ห้า และผองเพื่อนของเธอจะกลับมาสร้างความประทับใจครั้งใหม่ค่ะ
และพาพวกเราย้อนวันวานกลับไปพบกับความรักครั้งแรก
หุยน่าเอ็นดู ย้อนคิดถึงตอนเด็กๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ
พร้อมพบสาวน้อยสุดแสบจากแก๊งผลไม้รวมหรือยังคะ
คิดถึงตอนเด็กๆเลยนะคะ ว่าตอนนั้นชื่อแก๊งของเราคืออะไรนะ แต่ว่ายังไงอะไปติดตามต่อในน้องส้มสมหวังทุกวันเสาร์ที่ LINE WEBTOON นะคะ
ทางเราทยอยทำเรื่องที่ request เข้ามาอยู่นะคะ อดใจรอกันหน่อยนะคะ
ส่วนวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ